สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเปลี่ยนป้ายลูกค้านะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสเปลี่ยนตัว REVO สองจุดแปด GRsport รุ่นท็อปนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนป้ายลูกค้านะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นรุ่นท็อป เป็นรุ่นแบบแพงที่สุดของตัว REVO นะครับ เลขสวยเนาะสองเก้าเก้าสาม นะครับ เลขเดิมลูกค้าบอกว่าถูกหวยมาแล้ว สอง รอบนะครับ มี สองหกสองเจ็ด นะครับ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับโอ้แต่รุ่นนี้สวยจริงนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณล้านสามนะครับ เป็นแบบรถที่แบบจัดมา full option นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สวยมาก สองเก้าเก้าสาม ปึ๊บปึ๊บ โอเค ลูกค้าอยู่อำเภอสังขะนะครับ อยู่อำเภอสังขะพอดีมาออกรถที่ศูนย์สุรินทร์นะครับ ก็นี่ฮะ ก็ได้มาเปลี่ยนป้ายนะครับ แล้วคันนี้ล้อแม็กก็เป็นลายพิเศษเฉพาะของเขานะครับ ชุดแต่ง sport bar จัดมาให้แบบครบครับ full option เป็นรถที่สุดยอดมากนะครับ แล้วลูกค้าบอกว่าคันนี้วางดาวไปห้าแสนนะครับคันนี้ และคันนี้เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับ มีเอ่อขับเคลื่อนสี่ล้อไม่พอมีเอ่อเรื่องของเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับ เวลาเราขับนี่เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อมี paddle shift ให้ เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนเกียร์สนุกมากครับ ในกรณีที่ลูกค้ามาเปลี่ยนป้ายนะครับ ทุกคันก็ได้ได้รับเงินมัดจำคืนนะครับ สองพันสามร้อย บาทเนาะก็จะมีการจอดเบียดกันมา <laughs> จอดจอดเบียดกันรุ่นนี้รุ่น GRsport นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ตอนนี้ผมมีรถพร้อมส่งมอบเหมือนกันนะ ตัว GRsport นะครับ ก็สามารถติดต่อเสน่ห์กับทีมงานได้เลยนะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าสุรินทร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมกับทีมงานพร้อมดูแลทุกคนครับ เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะที่มารับชม สวัสดีครับ